สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้รายการที่ส่งเสริมและเผยแพร่สารสนเทศเพื่อการศึกษาเรียนรู้โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักวิทยาบริการนะคะมาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยมหาสารคาม 102.25 เมกะเฮิรตซ์และทางออนไลน์ผ่าน Facebook Live MSU Radio ในช่วงเวลา 16:35 น.ถึงเวลา 17:00 น.นะคะมีดิฉันกรรณิกาภูผาธรรมนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษและคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟัง และถ้าคุณผู้ฟังพลาดการรับฟังในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะก็สามารถติดตามรับฟังรายการนี้ย้อนหลังได้ผ่านช่องทางเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการนะคะเข้าไปที่ URL library.msu.ac.th เข้าไปช่องทาง YouTube และรับฟังผ่านทางแฟนเพจ facebook.com/librarymsu นะคะพบกันในเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะเผลอแป๊บเดียวก็จะขึ้นปีใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะทางรายการของเราก็ยังคงนำเอาข่าวสารสารสนเทศนะคะทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นหนังสือดีที่น่าสนใจหรือว่าสาระบันเทิงที่น่าสนใจเราก็ยังคงนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันเช่นเคยนะคะตลอดจนข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการและสาระน่ารู้ที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังผ่านทางรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้นะคะในช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจนะคะสัปดาห์นี้คุณรุจิราเหลืองอุบลมีหนังสือดีที่น่าสนใจและก็สาระบันเทิงที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟัง3เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกเป็นเรื่อง300สูตรอร่อยทันใจอาหารนานาชาตินะคะเรื่องที่2เป็นเรื่องเมนูปัตตานีตำรับอาหารปัตตานีค่ะและสาระบันเทิงที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากหนึ่งเรื่องคือเรื่องตูบทรัเบิลไฮโซจรจัดส่วนในช่วงของบอกข่าวแล้วแจ้งนะคะสัปดาห์นี้ดิฉันมีข่าวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเป็นสิทธิประโยชน์ของนิสิตอาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะที่สำนักวิทยาบริการจัดให้บริการนำมาฝาก2เรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกเป็นข่าวสำนักวิทยาบริการพบผู้บริหารคณะหน่วยงาน และข่าวที่2เป็นข่าวขอเชิญร่วมกิจกรรมห้องสมุดพบคณะห้องสมุดเคลื่อนที่นะคะส่วนในช่วงท้ายของรายการในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างค่ะช่วงนี้จะนำเอาสาระความรู้หรือว่าเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์มาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันสัปดาห์นี้มีนำมาฝาก2เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกเป็นเรื่อง6โรคที่มากับฤดูหนาวและเรื่องที่2เป็นเรื่องหนอนแมลงวันลายเครื่องจักรมีชีวิตผู้พิชิตขยะอินทรีย์ซึ่งจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนั้นต้องคอยติดตามรับฟังกันในช่วงท้ายของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะไปรับฟังช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจกับคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษกันก่อนเลยค่ะ ช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ
มาพบกับช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ วันนี้ดิฉันรุจิลาเหลืองอุบล มีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ น่าติดตาม และเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังมาฝาก 3 เรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องแรก 300 สูตรอร่อยทันใจ อาหารนานาชาติ ผู้แปล ชาดาคำนวณ วิริยา สังคนิยม แสงโสมบุญยศักดิ์ หนังสือเรื่อง 300 สูตรอร่อยทันใจ อาหารนานาชาติ รวบรวมเนื้อหาต่างๆที่น่าสนใจได้แก่ ตำราอาหารซุปเลิศรส จานแรกรสอร่อย สารพัดจานสลัด จานเนื้อรสเด็ด จานเนื้อสัตว์ปีกและสัตว์ป่า เส้นพาสต้าและธัญพืช จานหลักไร้เนื้อ ของหวานรสฉ่ำ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเรื่อง 300 สูตรอร่อยทันใจอาหารนานาชาติ เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 641.5 สเสือ 64 สเสือ หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไปเมนูปัตตานี ตำรับอาหารปัตตานี บรรณาธิการ กำแก้วเมธาคม เมนูปัตตานีเล่มนี้ได้รวบรวมอาหารที่สามารถปรุงเองและหารับประทานได้ง่ายถึง 70 เมนู ซึ่งประกอบด้วยภาพอาหารสะดุดตา มีภาพความเป็นเอกลักษณ์ด้วยองค์ประกอบของภาพ มีข้อมูลซึ่งเมนูทั้งภาษาไทย ภาษามาลายู ภาษาอังกฤษ ข้อมูลเรื่องราวของเมนู ส่วนผสมเมนู วิธีทำ และคุณค่าทางโภชนาการ ประกอบด้วย 4 ประเภท อาหารคาว 34 เมนู อาหารหวาน 10 เมนู อาหารว่าง 19 เมนู เครื่องดื่ม 2 เมนู และเมนูโบราณ 5 เมนู ที่มีภาพประกอบการปรุงด้วย คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเรื่องเมนูปัตตานี ตำรับอาหารปัตตานี เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 641.5 มม้า 83 มม้า หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะเรื่องต่อไป ตูบเทอร์เบิลไฮโซจรจัด ผู้แต่งบริษัทบุมแรงออนไลน์ DVD เรื่องตูบเทอร์เบิลไฮโซจรจัด ภาพยนตร์ผจญภัยอเมริกัน บนโลกนี้จะมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนโชคดี เท่ากับเทอร์เบิลเจ้าสุนัขผู้มีชีวิตหรูหราอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ ทานอาหารรสเลิศที่มีที่นอนผ้าลินินชั้นดี เจ้านายสุดร่ำรวยที่แสนจะหลงรักประคบประหงมปรนนิบัติทุกสิ่งอย่างแต่ดูเหมือนว่าความสุขสบายของมันสลายไปในพริบตา เพราะหลังจากที่คุณนายเศรษฐีได้เสียชีวิตลง คุณตูบไฮโซร่วงจากตำแหน่งสุนัขคุณชายกลายเป็นจรจัด การผจญภัยกับโลกกว้างใบใหม่ อันน่ากลัวปะทะแก๊งสัตว์เจ้าถิ่นริมถนน ในขณะเดียวกันญาติญาติแสนละโมบของเจ้านายไฮโซยังแกะรอยตามล่าเทอร์เบิลเพื่อเป็นกุญแจไปสู่หนทางที่จะได้รับมรดกงานนี้เจ้าตูบเทอร์เบิลไฮโซจรจัดจะเอาตัวรอดได้ยังไงกันนะ คุณผู้ฟังติดตามชมภาพยนตร์เรื่องตูบเทอร์เบิลไฮโซจรจัดเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก DVD 5295 ให้บริการที่ Digital Learning Park สำนักวิทยาบริการ B เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ช่วงนี้ไปพบกับคุณกนิกาภูผาธรรมในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งต่อเลยค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าแจ้ง และในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งนี้นะคะดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการที่เป็นสิทธิประโยชน์ของนิสิตอาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามมาบอกเล่ามาแจ้งให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันดังนี้ค่ะข่าวแรกเป็นข่าวสำนักวิทยาบริการพบผู้บริหารคณะหน่วยงาน สำนักวิทยาบริการได้ดำเนินโครงการสำนักวิทยาบริการพบผู้บริหารคณะหน่วยงานโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สภาพและปัญหาการใช้บริการและรับทราบความต้องการหรือว่าความคาดหวังของผู้ใช้บริการที่มีต่อการให้บริการของสำนักวิทยาบริการนะคะเพื่อนำข้อมูลที่ได้รับไปใช้ในการพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานของสำนักวิทยาบริการและเพื่อประสานสัมพันธ์ความร่วมมือระหว่างสำนักวิทยาบริการกับผู้บริหารคณะหน่วยงานผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตลอดจนเพื่อแนะนำบริการต่างๆโดยที่ผ่านมานะคะเริ่มออกดำเนินการพบคณะหน่วยงานประธานหลักสูตรและผู้ที่ได้รับมอบหมายไปนะคะเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นะคะได้ออกไปพบคณะผู้บริหารที่สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชค่ะวันที่ 2 ธันวาคม 2563 ออกพบผู้บริหารคณะหน่วยงานที่คณะวิศวกรรมศาสตร์วันที่ 3 ธันวาคม 2563 ออกพบผู้บริหารคณะหน่วยงานที่คณะวิทยาการสารสนเทศ และในวันที่ 4 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาออกไปพบผู้บริหารที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ค่ะสำนักวิทยาบริการขอขอบพระคุณผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรทุกคณะหน่วยงานนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการด้วยดีเสมอมาค่ะข่าวที่ 2 เป็นข่าวขอเชิญร่วมกิจกรรมห้องสมุดพบคณะห้องสมุดเคลื่อนที่สำนักวิทยาบริการได้ดำเนินโครงการกิจกรรมห้องสมุดพบคณะหรือห้องสมุดเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ 2564 นะคะซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 16 มีนาคม 2564 โดยออกไปให้บริการเชิงรุกพบคณะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 14 นาฬิกาค่ะมีบรรณารักษ์นักวิชาการเจ้าหน้าที่ออกไปให้บริการเชิงรุกได้แก่การสมัครสมาชิกห้องสมุด แนะนำการสมัครสมาชิกพูลิเน็ตแนะนำบริการยืมระหว่างห้องสมุดบริการยืมต่อรับคืนหนังสือแนะนำสืบค้นฐานข้อมูลออนไลน์และอีบุ๊ก แนะนำสืบค้นฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์และงานวิจัยและแนะนำบริการอื่นๆนะคะจึงขอเชิญชวนนิสิตคณาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะร่วมโครงการกิจกรรมห้องสมุดพบคณะหรือห้องสมุดเคลื่อนที่นะคะซึ่งเราได้นำเอากิจกรรมได้เอาบริการต่างๆออกไปให้บริการท่านถึงที่คณะเลยนะคะซึ่งในช่วงเดือนธันวาคม 2563 นะคะคณะที่เราออกไปให้บริการนะคะก็ได้แก่คณะแรกเป็นคณะการบัญชีและการจัดการนะคะออกไปให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 วันที่ 3 ธันวาคมค่ะไปให้บริการที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองนฤมิตศิลป์วันที่ 8 ธันวาคม 2563 จะออกไปให้บริการห้องสมุดพบคณะที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะวันที่ 22 ธันวาคม 2563 ออกไปพบคณะที่คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะวันที่ 24 ธันวาคมออกไปพบคณะที่คณะเภสัชศาสตร์นะคะก็ขอเชิญชวนนิสิตคณาจารย์ไปใช้บริการที่สำนักวิทยาบริการนำออกให้บริการกันนะคะและในช่วงนี้เราไปรับฟังช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกันต่อเลยค่ะ ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง และในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้จากสำนักวิทยาบริการในช่วงนี้นะคะดิฉันนำเอาสาระความรู้มาฝากคุณผู้ฟัง2เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกเป็นเรื่อง6โรคที่มากับฤดูหนาวและเรื่องที่2เป็นเรื่องหนอนแมลงวันลายเครื่องจักรมีชีวิตผู้พิชิตขยะอินทรีย์ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ผู้จัดการ และข้อมูลจากศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อมกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะประเทศไทยเราก็ได้เข้าสู่ปลายฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 ที่พวกเราจะต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะก็ยังมีเรื่องของโรคประจำฤดูหนาวที่เราจะต้องจับตามองเพราะว่ามีหลายโรคภัยที่มาพร้อมกับอากาศเย็นค่ะซึ่งพิจารณาแล้วจำนวนผู้ป่วยและก็ผู้เสียชีวิตก็มีมากพอสมควรเช่นกันนะคะและกำลังจะเป็นปัญหาในปัจจุบันเรามาดูกันนะคะว่าโรคที่มากับฤดูหนาวมีอะไรกันบ้างที่เราควรระมัดระวังและก็ป้องกันกันค่ะอย่างแรกเลยก็คือไข้หวัดใหญ่นะคะจะมีอาการมีไข้ตัวร้อนปวดศีรษะคัดจมูกเจ็บคอมีน้ำมูกไอแห้งปวดกระบอกตาปวดกล้ามเนื้อนะคะการรักษาและก็ป้องกันควรจะนอนพักผ่อนมากๆดื่มน้ำมากๆหายามารับประทานนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ที่มีคุณค่าช่วยบำรุงร่างกายนะคะและก็ควรฉีดวัคซีนป้องกันด้วยค่ะโรคอย่างที่2ก็คือโรคปอดบวมนะคะจะมีอาการไอแน่นหน้าอกมีไข้สูงมักพบหลังเป็นไข้หวัดเรื้อรังค่ะ การรักษาและป้องกันนะคะควรที่จะไปพบแพทย์ดูแลสุขภาพแล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดค่ะอย่างที่3โรคหัดค่ะโรคหัดจะมีอาการนะคะมีไข้ น้ำมูกไหลตาแฉะและแดงมีผื่นแดง หลังมีไข้ประมาณ4วันนะคะการรักษาป้องกันก็ควรที่จะรีบไปพบแพทย์ทานยาฉีดวัคซีนรวมเพื่อป้องกันโรคหัดค่ะ อย่างที่4โรคหัดเยอรมันนะคะหัดเยอรมันจะมีอาการก็คือมีไข้ต่ำถึงปานกลางค่ะจะมีผื่นทั่วร่างกายนะคะการรักษาและก็ป้องกันเราก็ควรจะทานยาลดไข้ทานยาแก้ผื่น หากหญิงมีครรภ์ระยะ 3 เดือนควรพบแพทย์นะคะ ฉีดวัคซีนรวมเพื่อป้องกันโรคหัดเยอรมันค่ะ โรคที่มากับฤดูหนาว อย่างที่ 5 ก็คือโรคอีสุกอีใสนะคะ จะมีอาการมีไข้ ปวดศีรษะ มีผื่นแดง ตุ่มนูน มีน้ำใสอยู่ภายใน และมีอาการคันนะคะ วิธีรักษาป้องกันก็คือรับประทานยาลดไข้ค่ะ เฉพาะพาราเซตามอลเท่านั้นนะคะ ห้ามแกะเกาตุ่มที่สุกใสนะคะ และฉีดวัคซีนป้องกันโรคสุกใสค่ะ และโรคอย่างที่ 6 ก็คือโรคอุจจาระร่วงนะคะ อาการก็คือจะมีอาการถ่ายเป็นน้ำ มีไข้ แล้วก็อาเจียนด้วย การรักษาและป้องกันนะคะ ให้รับประทานยาลดไข้ ทานเกลือแร่ หากไม่ดีขึ้นควรพบแพทย์นะคะ รับประทานอาหารที่สุกแล้วก็ปรุงใหม่เท่านั้นค่ะ และในส่วนสาระน่ารู้เรื่องที่2นะคะ เป็นเรื่องหนอนแมลงวันลาย เครื่องจักรมีชีวิตผู้พิชิตขยะอินทรีย์ ข้อมูลจากศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม พบว่าหนอนแมลงวันลาย เครื่องจักรมีชีวิตผู้พิชิตขยะอินทรีย์ เป็นนวัตกรรมจัดการขยะอินทรีย์ในครัวเรือน โดยใช้หนอนแมลงวันลายค่ะ ซึ่งหนอนชนิดนี้นะคะ สามารถย่อยสลายขยะเศษอาหาร และขยะอินทรีย์ต่างๆได้ดีค่ะ ตัวเต็มวัยจะมีลักษณะภายนอกคล้ายกับตัวต่อ มีสีดำ ที่ปลายขาทุกคู่มีสีขาวเห็นชัดเจนนะคะ ปีกมีสีน้ำเงินหรือทองแดง เมื่อสะท้อนแสงด้านสันหลังของท้องปล้องแรกมีจุดกลมสีขาวใส2จุด ส่วนท้องด้านล่างเป็นแถบนะคะ สามารถพบได้ทั่วไปในสภาพภูมิอากาศเขตร้อนค่ะ ช่วงเวลาที่หนอนพร้อมกำจัดขยะอินทรีย์นะคะ ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมที่หนอนแมลงวันลาย สามารถกำจัดขยะอินทรีย์ก็คือช่วงอายุตัวหนอน 5-15 วัน หนอนแมลงวันลายยังมีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ โดยพบว่ามีโปรตีน 42% ไขมัน 35% พลังงาน 2,900 กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัม และกรดอะมิโน และแร่ธาตุอื่นๆนะคะ เมื่อนำหนอนแมลงวันลายไปเลี้ยงลูกไก่พบว่าลูกไก่ที่เลี้ยงด้วยอาหารปกติเสริมด้วยตัวหนอนแห้งจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น 96% มากกว่าลูกไก่ที่เลี้ยงด้วยถั่วเหลืองผสมไขมันค่ะ นอกจากนี้ยังนำไปเลี้ยงปลา ปลากด ปลาแซลมอน ปลานิลและกุ้งได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของหนอนแมลงวันลายนะคะ อย่างแรกก็คือมีความสามารถกำจัดขยะอินทรีย์ได้สูงถึง70%ย่อยขยะอินทรีย์ได้เร็วกว่าไส้เดือนดินประมาณ 5 เท่าค่ะ อย่างที่ 2 สามารถยับยั้งกลิ่นขยะที่เกิดขึ้นได้นะคะ ประโยชน์อย่างที่ 3 เป็นหนอนที่ให้โปรตีนสูง เหมาะสำหรับการนำมาทำอาหารสัตว์ค่ะ อย่างที่ 4 สามารถย่อยเศษอาหารที่เผ็ดและเปรี้ยวได้ อย่างที่ 5 หนอนแมลงวันลาย ไม่เป็นแมลงรำคาญที่มีอยู่ทั่วไปนะคะ อย่างที่ 6 ช่วยควบคุมประชากรของแมลงวันบ้านได้ จึงไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยและสภาพแวดล้อมค่ะ และประโยชน์อย่างที่ 7 ไม่เป็นพาหะนำโรค และไม่เป็นศัตรูพืชด้วยค่ะ คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบข่าวสารกิจกรรมแนะนำหนังสือดีที่น่าสนใจและสาระบันเทิง รวมถึงสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพอนามัย 6 โรคที่มากับฤดูหนาวและหนอนแมลงวันลาย เครื่องจักรมีชีวิตผู้พิชิตขยะอินทรีย์กันไปแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากทางรายการที่เรานำสาระความรู้ต่างๆมาแจ้งให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันพอสมควรนะคะ สำนักวิทยาบริการขอสนับสนุนการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะ เพื่อให้โลกของเราจะได้น่าอยู่ต่อไปกับเรานานๆนะคะ รายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้สำหรับวันนี้มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการที่เรานำออกเผยแพร่นะคะ มีให้สามารถติดต่อได้หลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการ URL library.msu.ac.th นะคะ ทางแฟนเพจ Facebook facebook.com/librarymsu ทางช่องทาง LINE นะคะ LINE แอดใส่แอดนำหน้านะคะ @msulibrary ค่ะ ช่องทาง Instagram นะคะ เข้าไปที่ library_msu ช่องทางแอปพลิเคชันนะคะ เข้าไปที่ MSU Library Go Smart และช่องทาง TikTok นะคะ เข้าไปที่ @msu_library ค่ะ ก่อนจากก็ยังคงฝากความห่วงใยถึงคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ให้ช่วยกันรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเย็นลงทุกวัน ดูแลสุขภาพ และก็อย่าประมาทการอย่าตกนะคะ ใส่แมสเมื่อออกนอกบ้านเว้นระยะห่าง กินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวล้างมือบ่อยๆ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากสำนักวิทยาบริการค่ะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วดิฉันกรรณิกาภูผาธรรมคุณรุจิราเหลืองอุบลพร้อมด้วยคุณอารยะเสนาคุณต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วค่ะพบกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ